สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูบีอีกเช่นเคยในรายวิชาเทคโนโลยีนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการใส่ข้อความและข้อความศิลป์นะคะ มาดูอันแรกนะคะ การใส่ข้อความนะคะ การสร้างข้อความในสไลด์ เพื่อใช้ในการสื่อความหมายเมื่อต้องการพิมพ์ข้อความลงในสไลด์ สามารถใส่ได้สองวิธีนะคะ หนึ่ง คือการใส่ข้อความด้วยกรอบเค้าโครง สอง การใส่ข้อความด้วยกล่องข้อความนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูสาธิตให้ดูเลยนะคะ ให้เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะคะ เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาจะเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้ใช่ไหมคะ อันแรกจะเป็นการใส่ข้อความโดยใช้กรอบด้วยกรอบโครงโครงโครงสร้างใช่ไหมคะ เค้าโครงจะอยู่ในแถบเครื่องมือหน้าแรกนะคะนะคะ ให้เราคลิกแถบเครื่องมือหน้าแรก แล้วมาดูเลื่อนดูตรงคำว่าเค้าโครงนะคะ เค้าโครงอ่าแล้วเราก็กดเลือกอ่าลักษณะพวกที่เป็นที่เป็นกล่องข้อความที่เขามีมาให้สำเร็จรูปนะคะ กดไปปุ๊บอ่าและเราก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ อ่าเช่นการเรียนรู้ การเรียนรู้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ อย่างเช่นประมาณนี้นะคะ ในการอ่าอันนี้จะเป็นการใส่ข้อความลงไป ด้วยด้วยด้วยกรอบเค้าโครงนั่นเอง อีกวิธีหนึ่งก็คือ อ่าด้วยด้วยอ่าการใส่ข้อความด้วยกล่องกล่องข้อความนะคะ อ่า สมมติว่าเราไม่มีกล่องข้อความที่มาให้เสร็จสมบูรณ์ เราจะ แทรกด้วยกล่องข้อความให้เราไปที่แถบเครื่องมือแทรกนะคะ แล้วก็มาดูคำว่ากล่องข้อความแบบนี้ แล้วให้เราคลิก นะคะ คลิกเมาส์นะคะ คลิกเมาส์แล้วก็กดค้าง แล้วก็ขยายกล่องตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ลงไป อ่ะอย่างเช่นแบบนี้นะคะ อ่าอย่างเช่นแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นการสร้างด้วยกล่อง อ่า ด้วยกล่องข้อความนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือเป็นการตกแต่งและจัดรูปแบบของข้อความนะคะ มาดูหนึ่งเลยนะคะ การเลือกข้อความ การเลือกข้อความเป็นอย่างไรเพื่อจัดการกับข้อความสั้นๆนะคะ เช่นกำหนดรูปแบบของตัวอักษร การลบคัดลอก อ่า แล้วก็ย้ายนั่นเอง มันจะมีสองแบบด้วยกัน ก็คือแบบที่หนึ่งคือเลือกข้อความเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะคะ แบบที่สองก็คือเลือกข้อความทั้งหมดนะคะ เลือกข้อความยังไงบ้าง อ่า อันแรกก็คือ สมมติเราต้องการมีสองข้อความนี้ใช่ไหม เราต้องการข้อความนี้ อ่า เราต้องการจัดข้อความนี้ แล้วก็คลิกเมาส์นะคะ แล้วก็กดค้าง แล้วก็คลุมให้หมด อ่า อันนี้จะเป็นวิธีการคลิก คลิก อ่า เลือกข้อความที่เราต้องการ แต่ถ้าเราต้องการคลุมหมดทั้งหมดเลยนะคะ ให้เรากด Ctrl A ที่แป้นพิมพ์นะคะ Ctrl A ที่แป้นพิมพ์นะคะ ก็นี่คือเป็นการเลือกข้อความทั้งหมดของ อ่า ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการเลือกข้อความนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นการแทรกและลบข้อความนะคะ มีอย่างไรบ้าง การมาดูการแทรกก่อนอันดับแรกนะคะ การแทรกข้อความให้คลิกเมาส์วาง ให้คลิกเมาส์วางเคอร์เซอร์ที่หลังข้อความและพิมพ์ข้อความที่ต้องการนะคะ ที่สองก็คือถ้าเราต้องการลบข้อความให้เราคลิกเมาส์แล้วก็วางเคอร์เซอร์ที่หลังข้อความเอง แล้วก็แล้วก็กด delete กด back อ่า backspace นะคะ ก็คือเป็นการลบ อ่า ข้อความนั่นเอง สาม หรือเลือกข้อความก่อนนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มที่ backspace หรือกดปุ่ม delete ก็ได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็น อ่า การกำหนดรูปแบบของตัวอักษรนั่นเอง ก็คือเราคลุมตัวอักษรออกก่อนนะคะ แล้วเราก็มา มาดูตรงที่ อ่า หน้า โฮม หรือว่าหน้าแรกนะคะ ดูตรงที่เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ขนาด แล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการจัดตำแหน่งข้อความและย่อหน้านั่นเองนะคะ ก็คือเป็นการจัดตำแหน่งข้อความให้ชิดซ้ายอยู่ตรงกลางชิดขวาอย่างนี้นะคะ จะอยู่ตรง อ่า แถบเครื่องมือหน้าแรกหรือว่าโฮมเหมือนกันนะคะ จะมีลักษณะอย่างนี้ ต่อมาก็จะเป็นการแทรกข้อความอักษรศิลป์นะคะ ก็คือให้ไปที่คำว่าแทรกนะคะ หรือ insert นะคะ แล้วไปดูเลือกคำสั่งที่คำว่าอักษรศิลป์นั่นเองนะคะ เมื่อเราเลือกแล้ว อ่า เดี๋ยวครูจะ อันนี้ครูลองทำให้ดูนะคะ สมมติถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มอักษรศิลป์เพื่อที่เป็นลวดลายให้สวยงามนะคะ ให้ไปที่แทรก แล้วก็พี่ที่ อ่า อักษรศิลป์ตรงนี้ อ่า มันจะมีสัญลักษณ์หลายรูปแบบให้เราเลยนะคะ อย่างเช่นแบบนี้ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ มันจะมีแบบนี้ว่า ว่าใส่ข้อความของคุณที่นี่นะคะ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยนะคะ วัชนะอย่างนี้นะคะ อ่า และอีกอันนึงก็คือเป็นการปรับแต่งข้อความศิลป์ใช่ไหม ทำยังไง อ่ะ เราให้เลือกตรงข้อความนี้ก่อนนะคะ เมื่อเรา เมื่อเราคลิกที่ข้อความนี้ มันจะมีกล่องคำว่าสไตล์อักษรศิลป์ขึ้นมา เราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนลักษณะมันของมันได้นะคะ หรือเราต้องการที่จะ เปลี่ยนสีเองให้เราคุมนะคะ ให้เราคุมข้อความทั้งหมดก่อน แล้วก็มาดูที่สีเติมนะคะ เลือกสีตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ สีกรอบเราต้องการสีแบบไหน เลือกได้เลย เอฟเฟกต์นะคะ ต่างๆ เงาต่างๆ แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้ก็คือเป็นวิธีการ ตกแต่งการปรับแสงข้อความศิลป์นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สัปดาห์นี้ก็มีไว้ เรื่องสอนศิลป์สัปดาห์นี้ก็คือจะไม่มีงานนะคะ ให้นักเรียน ทบทวนดูเนื้อหาไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ